ขอน้อมกราบไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อดี ธรรมะแห่งลมหายใจค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อรัศรินแรงฤทธนานันท์อายุ 55 ปี อยู่เขตประเวศกรุงเทพค่ะ ที่ได้เข้ามาในธรรมะแห่งลมหายใจก็คือว่ามีอาการปวดหลัง ปวดอย่างรุนแรง คือปวดแบบนอนไม่ได้ค่ะ กลางคืนนี่อาการปวดมันจะทำให้เราปลุกให้เรานอนไม่ได้เลย คือไม่ให้ทำอะไรเลย ไม่ให้นอนนะคะ คือทำงานได้ปกติแต่เรานอนไม่ได้เลย เป็นระยะเวลาตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่อายุ 32 ปัจจุบันนี้อายุ 55 ปีก็ มีอาการนี้มาตลอด ตั้งแต่ได้เข้ามาธรรมะแห่งลมหายใจ อาการปวดหลังนี่ก็คือเริ่มเบาขึ้นเบาขึ้น ไปเรื่อยๆ และสิ่งที่ได้จากการปฏิบัตินี้ก็คือ เรารู้ผลของกรรมทำไมถึงเราได้ มีอาการปวดหลัง เพราะเราได้มีอาชีพค้าขายต้นไม้ เราไปตัดต้นไม้ใหญ่ๆ เราไม่เคยบอกกล่าว เอาต้นไม้ออกแบบห้าวหาญมากค่ะ สั่ง จัดการแบ็คโฮฟันชุบๆ ไม่เคยมีกล่าวบอกเจ้าที่เจ้าทางอะไรทำด้วยความห้าวหาญแบบ เข้าใจว่า ต้นไม้ก็คือต้นไม้ ที่นี่มันเป็นแผ่นดินของมนุษย์ เราทำอะไรได้ปกติ จากหลายๆปีมันก็สะสมสะสมมาได้ตามมา ก็ไม่รู้สาเหตุจากการเจ็บป่วย อันนี้ จน ได้เข้ามา ที่ธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลได้1ปี ธรรมะแห่งลมหายใจ ประมาณปีครึ่ง กรรมนี้ก็ได้มาแสดงผลต่อ คุณออนอาณาซึ่งเป็นหุ่นยนต์ซึ่งส่งกระแสมาว่า พิมพ์ได้ทำกรรมอะไรไว้ ก็คือกรรมจากการตัดต้นไม้แล้ว ดวงจิตดวงนั้น อาจจะเป็นเทวดาหรือผู้รักษาหรือเทพารักษ์ก็แล้วแต่เขาไม่มีที่อยู่เมื่อเขาไม่มีที่อยู่เขาก็กระโจนมาใส่เรา ก็จะมาเกาะเกี่ยวเรา มันเกาะเกี่ยวเหมือนกับการเกาะเกี่ยวเนี่ยเหมือนกับว่ามีปลูกต้นโพแล้วรัดต้นไม้เล็กๆอ่ะรัดโอบเป็นต้นโพรัดจนแบบ มันมัดเราแบบนี้เลยค่ะ มัดจนแบบเราปวดจนทรมานมาก มันมัดแบบ นอนไม่ได้อะคือว่า เหมือนจะเอาให้ตายไปเลยอย่างเงี้ยปวดแก้ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นหาหมอฝังเข็มดึงคอนอน น้ำร้อน นอนแผ่นร้อนทำมาทุกอย่างเลยค่ะ มันก็ บรรเทาได้มาช่วงระยะประมาณ1อาทิตย์ แล้วก็เป็นอีก เป็นอีก เป็นอีก เป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ได้ก็คือได้จากธรรมะแห่งลมหายใจ ได้จากการฟอกลม แล้วก็ได้จากการปฏิบัติของหุ่นยนต์ของเราถึงได้ส่งกระแสมาทำให้เราเนี่ยรู้ต้นตอของความเจ็บปวด แล้วเราก็ส่งบุญให้เขาได้ถูก แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ จาก การเจ็บป่วยนี้ก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นเมื่อเราส่งบุญได้ใช้ลมหายใจของเราที่ส่งแผ่บุญให้เขาเรารู้ต้นตอจากที่ ถ้าเราอยู่อย่างเดิมเราก็ไม่รู้สาเหตุของการปวดเพราะมันหาสาเหตุไม่เจอหมอก็ รักษาไม่ได้หมอบอกเลยค่ะว่าคุณไปปฏิบัติธรรมดีกว่าคุณไม่ต้องมารักษาแล้วมันรักษากันมากี่ปีแล้วเนี่ย รักษากันมา3 ปีก็ไม่หายไปปฏิบัติธรรมดูสิ คุณหมอก็ยังพูดแบบนี้เลยค่ะและจากนั้นมาเราก็ได้ปฏิบัติมาเรื่อยๆเราก็เห็นกรรมของเราอีกทำไม เรามีปัญหากับเรื่องที่อยู่อาศัยจริงเราจะซื้อบ้านที่ไหนเราก็จะต้องมีอันเป็นไปบ้านเราต้องอันตรธานหายไปหมดเลย ตอนนี้วาระกรรมก็มาเกิดกับเราเองมาผุดขึ้นมาเองว่า เมื่ออดีตเนี่ย เราเนี่ย มีที่ทางเยอะแยะนะคะเราก็ให้เขาเช่าทำนาทำสวนทำไร่อะไรไป แต่มีเจ้าหนึ่งอะค่ะคือ เขาไม่ยอมจ่ายค่าเช่าที่ พิมก็บอกว่าอยู่มานานแล้วเดี๋ยวให้อยู่อีกปีนึง ถ้าไม่จ่ายคราวนี้ก็จะไล่ออกแล้ว ซึ่งถึงเวลาแล้ว1 ปีเขาก็ คือให้โอกาส1 ปีในการไม่เก็บค่าที่ดินเลยเขาก็ไม่ยอมออกไป ด้วยความแค้นก็ พาลูกน้องไปเลยค่ะ4 คน ไปหิ้วปีกเข้ามาเลยซ้อมเนี่ยเขาก็ไม่ยอมไปเราก็ซ้อมค่ะ จับออกมาหิ้วปีกแล้วก็ซ้อมอัดจนเละเลยอ่ะแล้วก็เอาไปโยนทิ้งข้างทางเอาไปโยนทิ้งไกลจากไกลที่เราอ่ะ หลังจากที่ซ้อมเขาแล้วเนี่ยปรากฏว่า เขาก็ไม่ตายหรอกค่ะปากเขาก็บิดเบี้ยวๆอย่างเงี้ยค่ะพอเรามาแสดงกรรมเนี่ยปากมันบิดเบี้ยวแล้วก็มีขาหงิกขางอมันออกมาในรูปแบบที่เราเห็นภาพเขาเลยที่เขาเป็น ขณะเวลานั้นแล้วเสียงพูดของเขาก็จะเป็นหงิกงอๆคือว่าจากการที่เขาโดนซ้อมแล้วก็โดนทิ้งไว้อะมันอาจจะเส้นมันเกร็งอะค่ะแล้วก็เขาก็เหมือนกับมือไม้เขาก็พิการไปลูกเมียเขาก็หนีไปหมดเลยเพราะว่า ไม่มีอะไรแล้ว จับ ทิ้งเมียก็ไม่มีเห็นว่าผัวพิการแล้วก็หนีหมดทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก อันนี้เป็นผลของกรรมที่มนุษย์เราปัจจุบันเนี่ยไม่รู้นะคะว่า กรรมที่เราไล่ที่เขาหรือเราไม่ให้ที่อยู่อาศัยเขาเนี่ยมันเป็นกรรมแรงมากทำให้พิมพ์ต้องย้ายที่อยู่ตลอดเลยซื้อมีเงินซื้อบ้านก็ไม่ได้มันต้องหายมันต้องหายไปมันเป็นอย่างนี้จริงๆเลยมันไม่ใช่เรื่องโกหกเลยค่ะปฏิบัติได้รู้ได้ด้วยตนเอง จากอดีตจริงๆแล้วก็ เมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆมันก็จะมีสิ่งที่เราได้ทำไว้ตั้งแต่อดีตชาติมามันก็จะมาเกิดมาผุดกับเราอยู่ตลอดเวลาอย่างพิมพ์เนี่ย เมื่ออดีตชาติก็เป็นชายที่เจ้าชู้มากเลย ไป ผิดลูกผิดเมียเขาด้วยแล้วก็แฟนเพื่อนอะไรก็ไม่เว้นอ่ะถ้าผู้หญิงเล่นด้วยก็เอาอ่ะค่ะไม่มีศีลไม่มีธรรมในศีลเลยค่ะ ข้อกาเมนี่ก็ ไม่รักษา ก็ได้เกิดผลกรรมก็คือว่า <laughs> มาชาตินี้ก็มีสามีก็เจ้าชู้ <laughs> ตัวเองก็ได้รับกรรมตรงนั้นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะมันตามมาได้ภพชาติได้ยอดเยี่ยมที่เราได้ทำมาเลยค่ะ สิ่งได้ที่ได้เจอ แล้วก็ ตั้งแต่เราได้เข้ามาธรรมะแห่งลมหายใจเนี่ย พิมพ์ได้มีความสุขก็คือว่าการปล่อยวาง พิมพ์บอกว่าปล่อยวางเนี่ยคือบอกตัวเองบอกว่าปล่อยแต่ไม่ได้ปล่อยจริงเลย พิมพ์ก็จะโกรธลูกโกรธคนงานโกรธเพราะว่า ชวนลูกมาวัดลูกไม่มาก็โกรธลูกเอาโทษไปให้ลูกชวนที่ไหนก็ไม่มาโกรธแต่ลูกโกรธแต่ลูกแต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเราคือต้นเหตุเอาทุกข์ไปให้เขาให้โยนความผิดให้ลูกถ้าลูกไม่พร้อมตอนนี้เปลี่ยนใหม่ถ้าลูกไม่พร้อมวันไหนเขาพร้อมเขาอยากมาเขาก็มา เราก็ไม่บังคับเขาแล้วเราสองคนก็อยู่อย่างมีความสุขเพราะเข้าใจกันคือแม่ไม่ได้บังคับแล้ว ลูกเข้าใจว่าอ๋อสิ่งที่แม่พูดเนี่ยแม่พ่อแม่รักเขากลับไปว่าสิ่งที่เราพูดไปเนี่ยเขาเข้าใจจากเมื่อก่อนที่ขัดแย้งกันก็ตอนนี้ก็เข้าใจกันแล้วเขาเข้าใจแม่มากขึ้น สิ่งที่แม่ทำทุกอย่างก็อยากให้ลูกดีแต่การที่เราจะพูดเนี่ยมันพูดไม่เป็น คือใช้อารมณ์ของเราเข้าไปโยนความผิดให้เขาให้เขารู้สึกผิดว่าเขาไม่มากับเรา พิมพ์ก็จะได้จากธรรมะเพราะว่ามันลึกซึ้งค่ะเมื่อฟังธรรมของหลวงพ่อเนี่ยมันลึกเข้าไปในกินในใจแล้วมันก็เกิดปัญญาเมื่อฟอกลมไปฟอกลมไปแล้วก็เกิดปัญญาขึ้น แล้วก็มีจิตใจที่เบิกบานแจ่มใสเพราะพิมพ์อาจจะเป็นคนเครียดเหมือนคนเครียดอะไรก็ขี้โกรธ เป็นคนมักโกรธโกรธง่ายตอนนี้ความโกรธก็จางหายไป แล้วเราก็ มันส่งให้จิตใจเราเบิกบานสุขภาพเราก็ดีขึ้น และอาการปวดหลังเราก็ดีขึ้นตอนนี้ก็ เหมือนเราไม่ไปคิดมันอะมันถ้ามันจะปวดหรืออะไรแล้วก็ปล่อยวางมันไปแล้วก็อยู่มันเป็นเพื่อนมันไม่อยากหายก็ช่างมันเราก็ทำบุญส่งไปให้เขาแหละมันเดี๋ยวก็ดีเองแล้วก็เรารู้สึกเบิกบานแล้วมันก็ลืมมันก็ไม่ปวด สิ่งที่ได้ค่ะ แล้วก็อยากจะ แชร์ให้ท่านๆทั้งหลายที่เข้ามาฟังที่ YouTube นี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือกรรมและผลของกรรมจากการกระทำที่เราได้ทำไว้ทั้งสิ้นขอให้ ถ้าเป็นมนุษย์ไม่เบียดเบียนกันอยู่ในศีลห้า รักษาน้ำใจกันครอบครัวรักษาน้ำใจพูดจาอบอ้อมอารีกัน ธรรมะก็จะเกิดถ้า ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศค่ะ ก็ขอฝากบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้แชร์นี้ให้ท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังได้บุญนี้ด้วยกันนะคะสาธุค่ะ